สวัสดีครับ สรุปผลจับสลากสนุกเกอร์ รายการ World Championship 2024 รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 เมษายน 2567 ณ ศูนย์พัฒนากีฬาอาชีพอังกฤษ เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ ส่วนรอบ 32 คนจนถึงรอบชิงชนะเลิศทำการแข่งขันระหว่างวันที่ 20 เมษายน ถึง 6 พฤษภาคม 2567 ณ ครูซิเบิลเธียเตอร์ เมืองเชฟฟิลด์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 กาเบเซล เอาชนะมาร์คเซลบี้ 18-15 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม มาร์คเซลบี้ ไคเลนวินสัน เงินรางวัลแชมป์ 500,000 ปอนด์ รองแชมป์ 200,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 15,000 ปอนด์ ถ้าแทง maximum break รอบคัดเลือกรับโบนัสพิเศษ 10,000 ปอนด์ รอบ main draw ในครูซิเบิลเธียเตอร์รับ 40,000 ปอนด์ และมี 3 คนคือสีติงจิ้นฮุย มาร์คอัลเลน ถ้าแทง maximum break ได้อีกครั้งหนึ่งในรายการนี้จะรับโบนัสพิเศษ 147,000 ปอนด์ หรือประมาณ 6,321,000 บาท สนุกเกอร์รายการนี้เป็นรายการสะสมคะแนน โดยจัดแบ่งเป็นสายการแข่งขัน อันดับ 1-16 ยืนรอเล่นในรอบ main draw ครูซิเบิลเธียเตอร์ อันดับ 17 ถึงอันดับ 48 ยืนรอเล่นในรอบคัดเลือก 3 ผู้ชนะเข้ารอบ 4 ตัดเชือกเข้า main draw ครูซิเบิลเธียเตอร์ อันดับ 49 ถึง 80 ยืนรอเล่นในรอบคัดเลือก 2 ผู้ชนะผ่านเข้ารอบ 3 อันดับ 81 ถึง 128 เริ่มเล่นในรอบคัดเลือก 1 ผู้ชนะผ่านเข้ารอบ 2 ผลการจับสลากสายการแข่งขันของนักกีฬาไทย เริ่มจากรอบคัดเลือก 1 ใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม วันที่ 8 เมษายน 2567 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง และวันที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง อดัมดัฟฟี่พบน้องมิ้งสระบุรีณชรัตน์วงศ์หฤทัย ผู้ชนะผ่านเข้ารอบคัดเลือก 2 ไปพบกับแอชลีย์ฮูกิล ส่วนรอบคัดเลือก 3 จะไปพบกับสตีเฟนแม็กควาย วันที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 4 โมงเย็น และเวลาตีหนึ่ง มาโกฟูพบใบพัดศรีราชาสิริภาพรนนทคำจันทร์ ผู้ชนะผ่านเข้ารอบคัดเลือก 2 ไปพบกับเคนโดฮตี้ ส่วนรอบคัดเลือก 3 จะไปพบกับฮอสเซนวาฟาอี วันที่ 10 เมษายน 2567 เวลา 4 โมงเย็นและตีหนึ่ง เผิงอี้สงพบวิทคิวเฮาส์นัสวินส์เพชรมาลัยกุล ผู้ชนะผ่านเข้ารอบคัดเลือก 2 ไปพบกับเดวิดลิเล่ ส่วนรอบคัดเลือก 3 จะไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต สรุปภาพรวม น้องมิ้งค์ สระบุรีณชรัตน์วงศ์หฤทัย Baipat ศรีราชาสิริภาพรนนทคำจันทร์ วิทคิวเฮาส์นัสวินส์เพชรมาลัยกุล ต้องชนะ 4 ครั้งถึงจะเข้ารอบ main draw เข้าไปเล่นในครูซิเบิลเธียเตอร์ ส่วนรอบคัดเลือก 3 ใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม วันที่ 13 เมษายน 2567 เวลา 4 โมงเย็นและตีหนึ่ง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh พบผู้ชนะระหว่างมาร์คเดวิสกับเผิงอี้สง ผู้ชนะผ่านเข้ารอบคัดเลือก 4 ไปตัดเชือกกับริกกี้วอร์เดนตัวยืนรอบ 3 หรือมาร์คจอยส์ตัวยืนรอบ 2 หรือแอนดี้ลีหรือแอนดิวพาเกต วันที่ 14 เมษายน 2567 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง และวันที่ 15 เมษายน 2567 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham เอาพบผู้ชนะระหว่างแอนดี้ฮิกส์ หลงเจ๋อห่วง ซิดนีย์วินสัน ผู้ชนะคู่นี้ผ่านเข้ารอบคัดเลือก 4 จะไปตัดเชือกกับแจ็คสันเพจตัวยืนรอบ 3 หรือแกรมดอตตัวยืนรอบ 2 เฟอร์กันโอเบียน หรือมอสตาฟาด็อกแฮม สรุปภาพรวม เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ต้องชนะ 2 ครั้งถึงจะเข้ารอบ main draw ผ่านเข้าไปเล่นในรอบครูซิเบิลเธียเตอร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ